โดยวันนี้เราจะมาจัด tier list Toilet Tower Defense กัน ซึ่งจะมีตั้งแต่ทำไมมันเก่งแบบนี้ <coughs> เสียงเราแหบนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยสบาย เก่ง ก็คือตัวละครที่เปย์พวกนี้แหละ ถึงจะดี อันนี้ใช้ได้ ก็คือเป็นตัวละครที่พอใช้ได้แต่บางตัวก็ราคาแพงไปนิดนึง หรือบางตัวก็ไม่ค่อยเก่งมาก ถัดไปคือไม่แย่ ก็จะเป็นพวก unit แบบ ดี พี เอส ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ประมาณนี้ ดี เป็น unit ตัวต้นเกมที่ดี หรือว่าเป็นตัว late game ที่ดี รวมถึงตัวฟาร์มด้วย สุดท้ายขยะสด นี่แหละขยะสด เริ่มกันที่ตัวแรก Camerawoman ขยะสด <laughs> ตัวที่สอง Cameraman ขยะสด ตัวที่สาม Car Speakerman ขยะสด Scary Speakerman นี้ดี <coughs> Sneaky Speakerman ก็ดีนะ พอได้ฟรี <coughs> Large Heart Speakerman ขยะสด Lucky Speakerman ไม่แย่ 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 ที วี Man ขยะสด <coughs> Speakerman ขยะสด Large Speakerman ก็ขยะสด Turkey Speakerman ไม่แย่ Speaker Copter ขยะสด Monster Speakerman เอาไปไม่แย่ดีกว่า ไม่แย่ <coughs> ฟาร์มกุหลาบใช้ได้ บาวสุดขยะสด Firework ขยะสด โอเฮโอขยะสดบาวขยะสด ขยะสด โอ้ Pumpkin Farmer อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ ขยะสด อันนี้ใช้ได้ อันนี้ อันนี้ไม่แย่ อันนี้ไม่แย่ อันนี้ก็ดี <coughs> Medic Cameraman เอ่อ ใช้ได้ Large Cam ขยะสด ขยะสด Surveillance Cameraman ขยะสด <coughs> Camera Helicopter ดี เฮ้ย ดีหรือว่าไม่แย่ ดีแล้วกัน <coughs> เพราะตัวของเองไม่ได้เก่งมาก Camera Attack Helicopter ขยะสด Rocket Cameraman ขยะสด Turkey Cameraman ไม่แย่ เพราะ ดี พี เอส ตั้งหมื่นห้าเลยนะ Microwave Man อันนี้ทำไมมันเก่งแบบนี้ เพราะว่าเขาสามารถผ่านได้แม่ด้วยตัวเขาเองได้ บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่เก่ง แต่เราคิดว่ามันเก่งมากเจ้า Microwave Man stun ได้อีกนะ Mech Cameraman อันนี้ใช้ได้ คิริโตะเหรอ คิริโตะใช้ได้ เพราะว่าเป็นตัวต้นเกมที่โหดที่สุดในสมัยก่อน อันนี้ใช้ได้ กองทัพใช้ได้ใช้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Sinister Cameraman ทำไมมันเก่งแบบนี้ อันนี้เก่งมากจริง ดี พี เอส หมื่นหกเลยนะ Elf Cam อันนี้เก่ง เก่งหรือกากดี เก่ง Hunter Cam ขยะสด ขยะสด โอ้คิวปิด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  อันนี้ทำไมมันเก่งแบบนี้ damage ตั้งเก้าพันเนี่ยแต่ cooldown นานไปนิดนึง รีบิคอนคาเมล่าทำไมมันเก่งแบบนี้ คลาสสิกทำไมมันเก่งแบบนี้ อันนี้กองทัพ เออใช้ได้ใช่ไหม tier ใช้ได้ใช่ไหมใช่ อันนี้ใช้ได้ เพราะมันตัวต้นเกมที่ดีมาก เพราะว่าราคาถูกด้วย อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ อันนี้เหรอ ไม่แย่กันแล้วกันนะ อันนี้ไปอยู่ไม่แย่ cooldown นานไปนิดนึง โอ้ลาตือกีสปีกเกอร์แมนอันนี้ใช้ได้ เพราะว่าดีเพชรตั้งเก้าพันเนี่ยเพราะดีเจเขาเคยเก่งมาก่อนเนี่ย ก็อยู่ tier เก่งไปแล้วกัน Titan ที วี Man ขยะสด เดี๋ยวน่าอยู่หรือเปล่าขยะสดลาดบันนี่แมนอันนี้ดีอยู่ดีไปก่อน ดูแบบดีมีวิ่งทีวีแมนทำไมมันเก่งแบบทำไมมันเก่งแบบนี้ อันนี้มิวิ่งคือเก่งมาก stun Toilet ตั้งห้าวิเนี่ย Alarm Clock Man อันนี้ดีไปก่อนเพราะว่า ที อี สามร้อยหกสิบองศาเอ่ออันนี้ Clock Spider แต่ก่อนคือเก่งมากแค่อยู่ทำไมมันเก่งแบบนี้ Secret Agent อันนี้เก่ง damage เป็นแสนนะแต่ cooldown นานไปนิดนึง ไม่นานไม่นิดอะสามสิบวิอัพเต็ม <laughs> ถือว่านานมากเจ้านี่ อัปเกรดให้นั่น Cameraman ให้ทำไมมันเก่งแบบนี้ เพราะว่าเราไปดูในช่อง Cat tales มามันที่จัด tier list อะเขาบอกว่าอัปเกรด Titan Cameraman มันพาไปได้เก้าสิบ wave Cameraman เก่ง เร็วกว่าเสียงลาด Firework Cameraman อันนี้ก็เก่งอะ Shotgun อันนี้ใช้ได้ Red Laser อันนี้เออใช้ได้เหมือนกัน Titan Bunny Cam ทำไมมันเก่งแบบนี้ Egg Launcher ทำไมมันเก่งแบบนี้ เพราะว่า Egg Launcher เขาตีแรงมาก อัปเกรด Mech อันนี้เอาไปเก่งก็แล้วกัน Maid Cam อันนี้เก่ง อันนี้อัปเกรด Titan Speakerman อันนี้ใช้ได้ก็แล้วกันคาตานะเก่ง ไหนทำไมมันเก่งแบบนี้ Titan Cinema Man ขยะสด เชฟทีวีแมนทำไมมันเก่งแบบนี้ slow ได้ตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะหรือว่าร้อย Santa ที วี Man อันอยู่นี้เลยเพราะว่าเขาเป็นตัวฟาร์มเงิน Sinister Titan ที วี Man เพราะว่าเก่งแล้วกัน เพราะว่าเขาเพราะว่าค่าอัพเขาแพงอะอันนี้ก็เก่ง Titan Sigma Man เก่งแต่ Cover Man ใหญ่พูด Shadow ที วี Man ก็ได้
อ๋อ
ลาดคอกอันนี้หยุดเวลายี่สิบวิ เอออืม
ครับถึงว่านยังอ่ะ
tier แรกเลย อันนี้
จ้า
Guardian slow ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ Scientist Clockman Scientist Clockman อันนี้เก่งเพราะว่าฟาร์มเงินได้แล้วก็ สู้ได้สร้างกำแพง Future Large Clockman ไม่ต้องพูดเก่งมาก เก่งมาก เก่งโคตรๆเลย อัปเกรด Titan Cinema Man ใครบ้ามันจะที่อยู่ขยะสดอยู่นี่เลย ทำไมมันเก่งอย่างนี้ Titan Present Man มันเป็นระดับ godly ไปอยู่ไม่แย่กันแล้วกันนะเพื่อน
ขอบคุณนะคะสำหรับเงินเดือนขอให้โชคดี
โอ้โหแม็กบันนี่ไททัน
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทั้งคู่เลยนะคะ
ไม่ต้องคิดเยอะเก่ง ลูกรักเราเลยตัวเนี้ย ชิปคอกเก่งมาก ชิปคอกเก่งมาก Golden Future Large Clock อย่าให้พูดเยอะ damage แสนกว่า
เขาบอกเขาบอกน้าเดือนน้าเดือนน้าเดือนอะไรนะหนูแค่แกล้งหน่อยเดี๋ยวบอกอย่างนี้แกล้งอย่างนี้ไม่ได้เลยพิมพ์แล้วขอโทษนะเดือนบอกพิมพ์แล้ว
วงหนึ่งร้อย ดี พี เอสแสนกว่าเนี่ย มันจะมันจะเก่งไม่ได้มันจะไม่เก่งไม่ได้ อันนี้ Engineer
เมื่อวะเมื่อเช้าจะเมื่อเช้านึกว่าแย่นึกจะต้องนึกว่าจะต้องไปหาหมอ
เออเก่งก็แล้วกัน นักวิทย์อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ นักวิทย์ใช้ได้
ไม่สบายตัวร้อนนึกคือตัวร้อนแล้วก็ตัวร้อน
Titan Cam ปกติ ขยะสด
พอนอนตื่นมา
Jetpack Cameraman นี่เก่งเพราะ
ตัวก็ร้อน
damage เขาหมื่นหนึ่งเลย
ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่เขาบอก
Large Scientist Cameraman
หัวมันจี๊ด
ขยะสด
ปวดมันปวดหัว
มันกากอะ Large Scientist Cameraman
หัวมันจี๊ดจี๊ด ก็
Camera Spider
ลมก็ลุมลุมเอาตายห่า
ขยะสด
ฮะ
Maid Cam ดีเพราะว่าเขาไม่รู้ stun เนี่ย
ไอ้เบน ไอ้เบนเขาก็บอกว่าจะไปเล่นอะไรอะไรอะไรไอ้ที่แปะแต่หัวที่
Camera Repair Drone ไม่แย่เพราะเขาเป็นตัวล้าง stun
แปะหัว
Shield Cam มันนี้ใช้ได้เพราะว่าเขาป้องกัน
ก็เลย
stun ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ไปซื้อเซเว่นแปะพอพอแปะไปกว่าจะถึงโรงเรียนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ
โดนพี่รีบิคอนมารับหน้าที่แล้ว
ไปได้ครึ่งทาง
อ่ะ Green Laser อันนี้ทำไมมันเก่งแบบนี้
ตัวเย็นหัวเย็น
Ghost Cam อันนี้ใช้ได้เก่งนะ
แล้วก็ยาใส่กระเป๋าก็ไปเม็ดหนึ่งบอกว่า
เพียงว่า damage เป็นสองหมื่นกว่าเนี่ย
กินด็อกเตอร์กินข้าวแล้วก็กินไป
Flamethrower นี่ใช้ได้
พารา
Jetpack Maid อันนี้ก็ใช้ได้เพราะว่ามันตีช้า
แล้วก็ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะบอกคุณครูคุณครูรีบโทรหามารดา
ที่รู้ๆกันดีว่า Maid Cameraman คือมันตีช้า Announcer
ยายจะได้ไปรับ
ไม่แย่
แต่เย็นตัวเย็นแฉะเลยเหนียวปั๊บเหนียวนับเลยเหงื่อฮะ
Saw Saw ใช้ได้ Toxic เก่ง อัปเกรด Camera Spider
โม้ตลอดทางเลยโม้มาตลอดทางเลยหัวไม่ไม่ไหว
ใช้ได้
ตอนเช้าซึมเหงาไปเสีย
Astro โอ้โห พี่ใหญ่ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้
damage หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย
เมื่อวานเมื่อวานไม่มีเสียงเลยขอนอนหน่อย
แล้วก็
วันเนี้ยเขาบอกว่าวานเขาบอกว่าวันนี้หนูไม่สวดมนต์นะหนูขอนอนหน่อยไม่ไหว
วงหกสิบห้า slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ดี พี เอสห้าหมื่นเจ็ดโอครบเครื่อง
นอนตื่นเดี๋ยวมา
มันมันเก่งแบบนี้สิครับ
เดี๋ยวมาได้เล่นโทรศัพท์ไง
Streamer Cameraman
ให้ยายให้ยายสวดมนต์
เก่งก็แล้วกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้หุ่นอะไรขนาดนั้น
มันก็นอนแล้วก็หลับมันก็นอน
ทีวี Woman เหรอ
ตื่นมาลุกขึ้นมาบอกว่าโทรหา
ขอโทษนะที
บิดาเลยโทรหาบิดาแล้วแต่หนูปิดไฟนอนเลยพักผ่อนถ้าไปไม่ไหว
วี Woman เฮ้ย ดีดีกว่าดีดีกว่าเพราะว่าเขา slow ได้
เขาก็คุยกับมารดาสองสามคำปิดไฟนอนไม่ไหวถ้าไม่ไหวจริงๆ
Spider ที วี เก่ง นักวิทย์อันนี้ก็เก่ง
ไม่ไหวจริงๆปิดไฟนอนเลย
ดี เจ ที วี Man ใครอยู่ขยะสด ขอให้มันไปลงนรก มันต้องอยู่ทำไมมันเก่งแบบนี้ Spider Speaker เหรอ ขยะสด อันนี้ก็
ดูไหมก็ดุ
ใช้ได้นะ
ก็ดุมันบอกมันไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ดีไม่เอาไม่พูดทะลึ่ง
อันนี้สปีกเกอร์รีแพร์โดนนี้เก่ง อือหือ
ทำทะลึ่งไม่พูดกับเพื่อน
ลูกรักอันดับสองของเรา มันจะไม่ให้อยู่ขยะสดไม่ได้ เพราะว่าเขาคือ hyper มันต้องอยู่
วันนี้กลับบ้านไวอ่ะวันนี้กลับบ้านไวอ่ะ
เก่งมากมากเลย ไททันคอกแมน อันนี้ตีสองหมื่นห้าหยุดเวลาได้สิบวิเนี่ยคอกแมนอันนี้ดีเพราะว่า buff cooldown ได้ ไททันดิวแมนเหรอ เก่ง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 ไททันดิวแมนเก่ง
ไปให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่บอกอ้าวแล้วมันไม่มากันไงบอกมันมาแต่มันส่งกระตังมาก่อน
ปูวิทอันนี้เก่ง โอ้โห สองตัวไปอยู่ขยะสดทำไม อัปเกรดไททันดิวแมนโกง อัปเกรดไททันคอกแมนโกง
ไม่
โกงมาก
โทรศัพท์ฟังโทรศัพท์โทรศัพท์เออโทรทัศน์ฟังแล้วเนี่ยงงงงงงงป้าแต่เยแต่ก็บ่น
อ่ะขอ save ก่อนนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
อย่างเงี้ย